สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Yai Toy ได้อีหยังมา Yai Toy ได้บักกระบองเพชรนะคะ อันประเทศตุนิเซียนะคะก็ถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีต้นกระบองเพชรที่เป็นสายพันธุ์ที่กินได้นะคะ หลายสายพันธุ์นะคะมื้อนี้ Yai Toy ก็สิมาพาปอกบักกระบองเพชรนะคะว่าเฮ็ดจั่งใดถึงสิถืกมันขนมันปักมือได้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยเขาจะมีขนหลายนะคะเนี่ยที่เป็นตุ้มๆตุ้มๆเนี่ยมันจะมีหย่อมขนหย่อมขนของเขานะคะหย่อมขนทุกหย่อมขนเลยเพราะฉะนั้นการที่เขาจะปอกมันนี่คันบ่มีถุงมือนะคะก็คือแบบอยู่บ้านๆนะคะก็สิปอกแบบใดให้มันถืกปักขนมันปักได้น้อยที่สุดนะคะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะ บักกระบองเพชรนี่ ภาษาแขกภาษาอาหรับภาษาอาหรับิกอยู่นี่เขาเอิ้นเฮนรี่นะคะเฮนรี่เฮนรี่เฮนรี่อีหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> ออกเสียงผิดเสียงถูกก็บ่ว่ากันเนาะยามไปซื้อ Yai Toy ก็ว่าเฮนรี่เขาก็ฟังรู้เรื่องอยู่นะคะมาเบิ่งกันค่ะเนี่ย Yai Toy ก็สิเนี่ยจับจังซี่นะคะจับโยโย่นะคะอย่าไปจับเต็มมือเพราะว่าตรงใดที่เป็นจุดๆน่ะเขามีขนแต่ว่าคนที่เขาเอามาขายน่ะเขาปัดขนออกไปแล้วแต่ว่ามันก็บ่ได้ออกทั้งหมดทั้งสิ้น 100% นะคะเขาก็สิหยิกเอาหม่องอันที่มันบ่มีตุ่มขนนะคะโยโย่แล้วก็ปาดหัวท้ายจังซี่ค่ะปาดหัวท้ายจังซี่เด้อเนี่ยหัวท้ายจังซี่จังซี่นะคะแล้วก็ขีดหม่องนี้นะคะเอามีดกรีดหม่องนี้นะคะแล้วก็เอามีดดันเปลือกเขาออกจังซี่นะคะแล้วก็กลิ้งออกมาจังซี่เลยนะคะนั่นมันก็จะได้ลูกออกมาแบบนี้นะคะนี่ก็คือเป็นการแบบหลีกเลี่ยงการที่จะถูกขนของเขาปักได้น้อยที่สุดนะคะซึ่ง Yai Toy มาใหม่ๆบ่ฮู้กันหยุมเลยนะคะหยุมแล้วเป็นจังใดล่ะคะเจอค่ะทั้งมือทั้งนิ้วนะคะกว่าสิเอาออกได้มันขนหน่อยๆบางๆนะคะมันบ่แม่นแบบเอาออกง่ายนะคะกว่าสิออกได้หมดนี่โอ้ยไหายไปพุ่นละค่ะจับอีหยังกะอันเป็นปิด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 อยู่ขนมันนะคะมันขนน้อยคันปักลงไปนี่คันตาบ่ดีหรือว่าบ่มีแนวแหนบดีๆดึงออกนี่ออกบ่หมดค่ะเจ็บหลายมือก็สิหลุดออกหมดเนี่ยตัดหัวตัดท้าย Yai Toy ก็เฮ็ดดูล่ะช่วงนี้ก็สิแบบว่าเป็นชิ้นๆนะคะต้นอันนี้เนี่ยต้นกระบองเพชรเนี่ยบักเฮนดี้เนี่ยมันจะออกลูกหนาร้อนนะคะช่วงซัมเมอร์เนี่ยช่วงนี้ล่ะหลายค่ะอยู่ไฮ่ Yai Toy หลายหลายแต่ว่าเก็บบ่เป็นคนที่เก็บบักเฮนดี้ได้เนี่ยต้องรู้วิธีเก็บนำเด้ค่ะคันซั่นขนมันปลิวเข้าหน่วยตา เขาว่ามานะคะ ขนปักเต็มโตเลยล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เอามาขายเนี่ย เขาจะรู้วิธีในการเอาหน่วยบักอันนี้ลงมาจั่งใดนะคะ นั่นล่ะ ก็ซื้อกิโลหนึ่งก็บ่แพงค่ะคุณขา โลหนึ่งช่วงนี้ก็ประมาณ 2 ดินาร์คครึ่ง 2 ดินาร์คครึ่งก็สิประมาณ 22 ก็ตีซะประมาณ 30 กว่าบาทเศษๆ แต่ว่าถ้าเฮาขับรถไปนำทางสิ มันสิมีพวกชาวไร่ เขาเจ้ารู้จักวิธีเอาหน่วยอันนี้มา เขาเจ้าก็จะมาตั้งขายข้างทาง กิโลหนึ่งก็สิประมาณเหรียญครึ่ง อีหยังประมาณนี้จ้า ก็สิบ่แพง แต่ว่าคันซื้ออยู่ในตลาดนี่ก็ 2 เหรียญครึ่ง บางหม่องมันงามๆแหน่ก็ 3 เหรียญ ก็กดราคากันไปจั่งซี้ล่ะจ้าเนี่ย แล้วก็มีประโยชน์เด้อค่ะเด้อ ประโยชน์หลายคักเนี่ย แก้ร้อนในนะคะเนี่ย อากาศร้อนๆจั่งซี้กินลงไปเย็นจ่วยๆ แม่นอีหลีจ้า มาใหม่ๆ Yaiต้อยกินบ่เป็นนะคะ กินบ่เป็น บ่กล้ากินว่า คือจั่งเม็ดมันหลายเนี่ย เม็ดมันจะหลายคัก ถ้าเม็ดหน่วยบักอันนี้ กินลงไปได้หมดค่ะ ยามนั้นระบบร่างกายของเฮาก็ย่อยสลายออกมาเองค่ะ บ่มีปัญหานะคะ เนี่ย สรรพคุณกะแก้อาการร้อนใน เนี่ย อากาศร้อนกินลงไปจั่งซี้นะคะ มีอีหยังอะ สารต้านอนุมูลอิสระ มีคนเอาเม็ดของเขาเนี่ยไปสกัดเอาน้ำมันเพื่อมาบำรุงผิวบำรุงผมนะคะ คุณขา บ่ธรรมดาเด้ บักเฮนดีเนี่ย บักกระบองเพชรเนี่ยนะคะ นะ ปอกแล้วๆเนี่ย ปอกแล้วๆ ปอกแล้วๆ เนี่ยพี่น้อง Yaiต้อยเอาแช่ตู้เย็นไว้เย็นจ่วยๆนะคะ มันก็สิกินเด้ทีหลังบัดนี้นะคะ ก็เอามาให้เบิ่งวิธีปอกนะ คันบ้านเฮาผู้ใดซื้อไปกินก็ลองเฮ็ดตามแบบนี้ก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ